จริงๆแล้วอ่ะผมเคยเจอเพื่อนผมคนหนึ่งนะที่เป็นเซียนพระนะชื่อ แหมไม่เอ่ยชื่อดีกว่าครับ ปัจจุบันเขาเป็นเซียนพระที่เก่งเลย เล่นพระตอนอายุประมาณสี่สิบอ่ะ สี่สิบนะครับเล่นพระตอนอายุสี่สิบผมยังคิดเลยว่าแบบโอ้สี่สิบแม่งแก่แล้วนะอายุเยอะแล้วนะสี่สิบอ่ะผมยังบอกเขาเลยนะ ผมยังจำวันแรกที่เขามาเจอผมแล้วมีตอนนั้นผมอายุยี่สิบห้า ยี่สิบห้าวันนี้อายุสี่สิบห้า สี่สิบห้าตอนนี้เขาอายุมากผมเขาตอนนี้ห้าสิบเจ็ดอ่ะ เขาอายุห้าสิบเจ็ดนะครับตอนเขา ตอนผมยี่สิบห้า เขาก็สามเจ็ดเออมันเนี่ยเขาก็สามเจ็ดอ่ะสามเจ็ดสี่สิบมาสามแปดเหมือนกัน นะครับนี่หรอเป็นอย่างนี้หรอ
ซื้อสีเล็ก
เออ ให้เขา นะครับเขาอายุประมาณสามสิบเจ็ด สามแปดนะครับ เขามาเจอผมตอนนั้นอ่ะผมจำได้ว่าผมไปเตะฟุตบอลที่ สนามฟุตบอลบางบอนแล้วเขาแบบ มาหาผมอ่ะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเซียนพระฝากบอกว่า บอยช่วยดูพี่คนนี้หน่อยสิ แบบเขาจะมาฝากเนื้อฝากตัวกับบอยเท่าจันทร์ผมถามโหพี่อายุเท่าไหร่บอกเกือบสี่สิบแล้วบอกเกือบสี่สิบจะมาฝากเนื้อฝากตัวกับบอยเท่าจันทร์ตอนอายุยี่สิบห้า นะครับ ผมถามว่าจะให้ผมดูแลอะไรยังไงไม่เข้าใจ คนเนี้ยเขาเป็นเซลล์ขายรถ บี เอ็ม นะครับ แล้วเพิ่งออกจากงานขายรถ บี เอ็ม มาแล้วอยากชอบอยากเป็นเซียนพระนะอยากสวัสดีครับสวัสดีครับ อยากเป็นเซียนพระถามว่าโหอายุสามเจ็ด สามแปดแล้วจะเล่นพระได้ยังไง ผมว่าผมก็ไม่บอกตรงนะอันเนี้ยผมอะก็ ยังไม่คิดเลยว่าวันเนี้ยเขากลายเป็นเซียนพระที่มีชื่อเสียง อันนี้พูดตรงๆไม่เคยคิดเลยนะว่าวันเนี้ยเขามีชื่อเสียงแล้วเขาหากินได้แล้วเขามีเงินเยอะมากจากวันนั้นที่เขา เรียกว่าออกจากงานมีเงินอยู่ไม่กี่แสนบาทนะ นะตอนนั้นนะครับ ผมเจอเขานี่ผมยังแบบเฮ้ย พี่จะมาเล่นตอนนี้ทันเหรอวะ ทันเหรอวะ ทันเหรอวะแบบที่จะแบบ จะมาเล่นอ่ะ แต่เขาก็บอกว่าเขาอยากเล่นพระแล้วเขาก็เข้ามาอยู่บนพันทิปเลยนะ แล้วเขาก็ศึกษาศึกษาแล้วเขาก็สงสัยตรงไหนก็มาถามผมถามไปถามมาถามมาถามไป เขาเก่งเลยว่ะ ผมเลยต้องยอมรับเลยว่า จะเล่นพระตอนไหนไม่สำคัญเท่ากับคุณพยายามมากพอหรือเปล่า อันนี้พูดจริงๆนะจะเล่นพระตอนไหนไม่สำคัญเท่ากับคุณพยายามมากพอหรือเปล่าอันนี้เป็นคำพูดหนึ่งที่ต้องบอกก่อนว่าใช้ได้จริงๆ
เก้าหมื่นหมื่นสองพันห้าร้อยองค์ละหมื่นสองพันห้าร้อย
คือคือต้องบอกว่าเขาเปลี่ยนแปลงเขา ค้นหาตัวเองจนเขาชำนาญ บอกแท้แต่ไม่เอาไม่ไหว ครับเขาจนเขาชำนาญมาก นะครับเดี๋ยวผมนี่เฮ้ยคนนี้เก่งว่ะ มีคนทายถูกด้วยอ่ะ เอาเสียบไอบอลเราเหรอ โอ้โห ผมยังคิดว่าใครทายถูกเลย สวัสดีครับอันนี้แท้แต่ยังไม่เล่นกัน คนนั้นคือ เสี่ยแหลมกิ่นแก้วนะครับ ป๋าแหลมนี่แหละนะครับป๋าแหลมเซียนพระหลวงปู่โต๊ะนะแหลม ที่เล่นพระหลวงปู่โต๊ะเป็นกรรมการตัดสิน พระชุดหลวงปู่โต๊ะยอดนิยมทั้งหมดนะครับปัจจุบันเป็นน่าจะเป็นประธานโต๊ะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ จากในอดีตเมื่อ โอ้ก็ยี่สิบปีแล้วนี่หว่า เออผมนึกคิดว่ามันไม่นานนี่เองนะตอนผมยี่สิบห้าตอนนี้สี่สิบห้าละยี่สิบปีที่แล้วนะ วันนั้นวันที่เขาอายุเกือบสามเกือบสี่สิบอ่ะเขามาถามผมว่าเขาจะเล่นพระเขาจะเป็นเซียนพระได้ไหมเขามาถามผมอย่างนั้นนะผมบอกว่า คือผมอ่ะพูดตรงๆนะผมคิดในใจว่ายากละ คนอายุขนาดเกือบสี่สิบแล้วมาเล่นพระเนี่ยแม่งยากว่ะเพราะว่า คุณจะต้องฝ่าด่านอรหันต์น่ะกว่าจะเป็นเซียนพระที่เก่งได้อ่ะ คุณต้องโดนเก๊อีกเยอะ กว่าคุณจะเข้าใจเรื่องการดูพระแท้และปลอมอ่ะคุณต้องเจออีกเยอะผมก็เชื่อว่าเขาไม่น่าจะรอด แต่แต่ที่ไหนได้คนเราก็มีความเปลี่ยนแปลงได้เสมออันนี้ยังไม่ได้ครับ คนเราถ้าหากว่าคุณมีความพยายามที่มากพอ วันนี้เขากลายเป็นเซียนพระหลวงปู่โต๊ะเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆของประเทศนะ มันเหลือเชื่อนะจากวันนั้นจนวันนี้มันเหลือเชื่อนะต้องบอกว่า เมื่อกี้เพิ่งไลน์เพิ่งส่งแอปเขียวมาหาผมเนี่ยมาโอนตังหาผมเนี่ยจ่ายตังหาผมเพราะว่าเขาเช่าพระผมไปแล้วก็เพิ่งจ่ายตังค์เพิ่งนึกได้ นะครับ ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เก่ง จากวันหนึ่งที่ วันนั้นที่เขามองตัวเองไม่ออกว่าเขาจะทำงานหรือจะหาเงินจากวงการพระยังไง ปัจจุบันนะครับเขาเกือบหกสิบละ อายุเกือบหกสิบละ ก็เป็นคนหนึ่งที่มีอายุแล้วมีความคม เขาเรียกว่าเฉียบคมในการตัดสินเรื่องแท้และปลอมได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ธรรมดานะ สำหรับยี่สิบปีของการเดินทางของเขาเนี่ย แล้วเขามาแบบ สุจริตและประสบความสำเร็จนี่ไม่ธรรมดานะ นี่ผมยังคิดว่าผมจะไม่เอ่ยชื่อเขานะบังเอิญว่า บอลฮีรันนะครับเขาพูดขึ้นมาพอดีผมยังเฮ้ยคนนี้ใครวะรู้ได้ไงก็เลยต้องพูดชื่อเขาเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับ เป็นนักฟุตบอลทีมบอยท่าพระจันทร์ฮะอายุเกือบหกสิบแล้วฮะ เป็นคนที่เตะบอลเก่งมากนะครับ ไม่เตะบอลก็เตะขาคนนะฮะนะครับมีเรื่องทุกที่ฮะ <laughs> นะครับก็ ป่าพูดเล่นนะไม่เตะเตะขาครับเพราะว่าอายุมากอาจจะเข้าบอลช้านิดหน่อย นะครับแต่เขาเล่นบอลเก่งนะครับเป็นแบ็คขวาจอมบุกนะครับแบ็ค แบ็คขวาจอมเลื้อยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ นั่นคือเหตุผลว่า เมื่อกี้มีคนถามว่า อายุยี่สิบสองเล่นพระได้ไหม มันอยู่ที่ว่าคุณอยู่ในสังคมแบบไหนถ้าคุณอยู่ในสังคมแห่งการซื้อขายจริงๆอ่ะยังไงคุณก็ชนะ แต่ถ้าคุณอยู่ในสังคมของการที่ไม่เคยเห็นการซื้อขายเลยอ่ะไม่เคยเห็นของแท้เลยยังไงคุณเล่นอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปีหรือห้าสิบปี คุณก็ไม่มีวันชนะ อันนี้พูดตรงๆนะแต่ถ้าคุณอยู่ในวงการเห็นการซื้อขายเห็นพระบ่อยๆรู้ว่าแท้เป็นยังไง แท้ในที่นี้หมายถึงว่าแท้ต้องขายได้ เช่นพระองค์เนื้อห้าหมื่นอย่างน้อยคุณต้องขายได้สี่หมื่น สี่หมื่นห้าแหละนะครับฉะนั้นถ้าคุณขายได้แบบนี้ นั่นแปลว่าคุณมาถูกทางแล้ว นะครับผมแนะนำอย่างนี้นะ สำหรับคนที่อยากจะเข้าวงการพระ ผมไม่สามารถสอนใครได้แล้วพี่แหลม คนนี้ผมก็ไม่ได้ไปสอนเขาดูนะ แต่ถ้าเขาสงสัยองค์ไหนเขาก็จะถามผมว่าอาจารย์เขาเรียกผมอาจารย์อาจารย์องค์นี้แท้ไหม อาจารย์องค์นี้ใช่ไหมถ้าเขาสงสัยแต่ถ้าเขาไม่สงสัยเขาคือคนเก่งแล้วนะครับแต่ถ้าเขาสงสัยบางองค์บางองค์มันยากจริงๆนะเขาจะให้ผมดูเหมือนกับเหรียญต่างๆในวงการพระไม่ว่าจะเป็นเซียนใหญ่เซียนเล็กเซียนมีชื่อเสียงในวงการพระคนใดก็แล้วแต่ จะเช่าพระองค์ละห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านถ้าเกิดเป็นพระเหรียญนะ ที่เกิดความสงสัยเรื่องแท้และปลอมนะ ทุกคนไม่ใช่ทุกคนแล้วกัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาให้ผมดู นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาให้บอยท่าพระจันทร์ดูว่า แท้หรือปลอม นะครับอันนี้คือความจริงที่เกิดขึ้นจริงๆ ฉะนั้นไอ้แถที่เล่นพระเก๊ มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะมันเล่นพระเก๊มันจะไปวิจารณ์พระแท้มันมันได้แค่วิจารณ์อ่ะมาสุดท้ายฮะเห็นไหมผมบอกเลยว่า หลวงปู่ทวดท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระแท้ เหรียญทองคำที่ผมเช่ามาเหรียญละห้าล้านเนี่ยเป็นพระแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เขาไปตำหนิติเตียนว่าพระเหรียญนี้เป็นเหรียญปลอมเห็นไหมว่ากรรมตามทันตอนนี้โดนคืนพระโดนคนรู้ความจริงทั้งประเทศคนทั้งประเทศรู้ความจริงว่าเอ้ยมึงขายพระเก๊ เมื่อก่อนการขายพระเก๊ของเขาอ่ะขอยแถเนี่ยไม่มีใครสนใจหรอก ไม่มีใครสนใจมันจะขายเก๊ก็ขายไปเรื่องมึงไม่ได้มีใครอยากยุ่งกับมึงอยู่แล้วเพราะมึงวงการมึงก็เล่นพระเก๊ไป แต่ความเป็นจริงมึงมายุ่งกับวงการพระแท้ พอมึงยุ่งกับวงการพระแท้ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย โดนกลุ่มพระแท้ไปโจมตีเรื่องการขายพระเก๊ของเขาเอง นะครับกลุ่มพระแท้เริ่มรู้สึกว่ามึงก้าวล่วงวงการพระแท้มึงเล่นพระเก๊มึงก็ดีอยู่แล้วเรื่องมึงไปแต่เสือกมายุ่งกับวงการพระแท้คนที่เล่นพระแท้เขารับไม่ได้หรอก กับการที่คุณขายพระเก๊แบบนี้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 เขาก็เลยไปโจมตีมัน ไม่ใช่โจมตีใช้ความจริงแล้วกันให้ความจริงกับชาวบ้านให้ความจริงกับ กับโซเชียลทุกคนจะได้รู้ว่า มันเป็นความจริงนะที่มึงขายพระเก๊หลอกลวงเขาแบบนี้มันไม่ถูกต้องเดิมทีเขาเล่นพระเก๊แต่อยากสะเอะ มาเข้าวงการพระแท้ สุดท้ายเจอวงการพระแท้ตีกลับกลายเป็นว่าตอนนี้คืนพระหัวโต รีบปกป้องคุณอาคุณอาคุณอาสุดหล่อเขาอะ ที่ปกป้องอะไรอิ่มเอมนะอิ่มเอมไปทั่วนะฮะ ปกป้องใหญ่เลยกลัวกลัวเฮียอิ่มเอมมาคืนนะฮะคุณอาอิ่มเอมมาคืน เขาจะคืนหรือไม่คืนไม่เกี่ยวกับวงการพระแท้เลยนะครับจะคืนคุณก็หนักใจไปนะครับเพราะคุณไม่คืนหรอก คุณไม่มีทางคืนเขาหรอกนะครับต่อให้คืน หัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ไม่มีปัญญาคืนเขานะเจ๊แถเนี่ยคุณไม่มีทางคืนเขาหรอกเพราะคุณก็จะแถเรื่องอื่นแถไปนู่นแถไปนี่แถว่าวงการพระแท้ลุมกันหลอกเขาลุมกันต้มเขาไม่ใช่หรอก นะครับวงการพระแท้เขาอยู่ได้ด้วยความจริง แต่วงการพระเก๊มันต้องปกป้องตัวเองโดยการ ไม่ให้คนอื่นมาด่า แต่สุดท้ายวันนี้ทุกคนมาด่าคุณน่ะเพราะมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ ว่าคุณขายพระเก๊คุณเล่นพระเก๊ก็ของคุณก็ไม่มีใครสนใจคุณหรอกแต่คุณดันมา ยุ่งกับวงการพระแท้มาให้ร้ายหลวงปู่ทวด จนสุดท้ายหลวงปู่ทวดลงโทษคุณ เห็นไหมหลวงปู่ทวดต้องบอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์นะและลงโทษลงโทษแบบทันตาเห็นเลยจนในแถนี่ผมว่า ผมเป็น ครอบครัวเขาผมเป็นลูกมีลูกมีเมียมีอะไรก็แล้วแต่เพื่อนฝูงเพื่อนฝูงผมว่าอายว่ะ ผมไม่กล้าออกจากบ้านว่ะคนถ้าผมเจอคนประนามแบบเนี้ยผมไม่กล้าไปไหนว่ะ เจอเจอคนด่าขนาดเนี้ยผมไม่กล้าออกจากบ้านว่ะจริงๆ นะครับผมบอกตรงเลยว่าผมอายว่ะอายแทนลูกเมียแบบอายจริงๆแต่เขาอย่างที่บอกว่าหน้าหนาสามสิบเมตรอ่ะ มันทำได้ แล้วมันทำได้จริงๆอ่าก็ถึงเหตุผลว่าฉะนั้นนะครับ คนเล่นพระแท้นะครับถ้าเรายังยืนหยัดของการเล่นพระแท้ ถ้าเราเห็นคลิปที่มันดูตลกอ่ะผิดวิสัยของความเป็นพระแท้ แต่คุณไปคอมเมนต์เนี่ยด้วยความสุภาพนะ อย่าอย่าไปด่ามันออกชื่อนะเพราะว่ามันจะฟ้องนะเพราะมันเป็นคนขี้ฟ้องนะ เห็นว่าฟ้องจะพูดว่าฟ้องฟ้องจ้างทนายสามคนห้าคนพูดไปร้องไห้ไปนะครับโอ้โหโอโอไม่ต้องร้องไห้นะโอโอไม่ต้องร้องไห้นะ ต้องโอด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวอย่าร้องไห้นะ ขายขี้หน้าคนทั้งประเทศนะ แหม จะไปฟ้องโถคุยคุยเก่งปากเก่งเหลือเกินโอ้แหมเจอเขาพูดความจริงหน่อยจะไปฟ้องเขาโถ สง คนเขาสงสารคุณทั้งประเทศแหละเขาไม่อยากทำอะไรคุณหรอกเขาแค่ พูดแต่เรื่องจริงคุณก็รับไม่ได้ แหมเจ๊แถแห่งวงการพระเก๊นะครับโอ้โห เจอความจริงทำเป็นรับไม่ได้ ยังไม่ได้เลยครับ อันนี้คือความจริงจริงๆนะ ผมพูดเนี่ย ผมพูดแต่เรื่องจริงผมไม่เคยให้ร้ายใคร คนไหนถ้ามันเลวมากผมก็ไม่ยุ่งกับมัน คนไหนถ้ามันดีมากผมก็ไม่ยุ่งกับมันเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา นะแต่ถ้าคนไหนดีกับเรา ผมก็เชื่อว่าเขาอาจจะเป็นคนดีแต่สุดท้ายเราก็ต้องดูว่าเขาดีจริงไหมนะครับแต่คนคนนี้ไม่มีส่วนไหนดีเลยนะไอ้แถเนี่ยไม่มีส่วนไหนดีเลยนะครับมีก็มีแต่ทำลายวงทำลายวงการพระและทำร้าย คนที่เล่นพระแท้นะเขาพยายามจะให้ร้ายว่าบอยท่าพระจันทร์ไปว่าคนเล่นพระหลักร้อย ผมไม่เคยเล่นว่าใครเลย ใครจะเล่นพระหลักร้อยก็มีมุมมองแต่ละคนในการที่จะศึกษาของแต่ละคน คนผมก็เริ่มเล่นจากพระหลักสิบ ผมเริ่มเล่นจากพระหลักร้อย หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น ในอดีตเมื่อสามสิบปีก่อนหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นวันนี้มันกลายเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน นะครับหลักแสนในอดีตมันกลายเป็นหลักหลายๆล้านในวันนี้ฉะนั้น คุณเล่นพระหลักไหน มันก็เป็นสิทธิความชอบธรรมของคุณที่จะเล่นพระ แต่ถ้าคุณเล่นพระเก่งแล้วในแต่ละรุ่นเช่นหลักร้อยคุณเก่งแล้ว ผมก็เชื่อว่าคุณคงไม่เล่นหลักร้อยตลอดชีวิตหรอก คุณก็ต้องขยับเป็นหลักพัน พอคุณเก่งหลักพันแล้วคุณก็ต้องขยับเป็นหลักหมื่นซึ่งเป็นเรื่องปกติไม่มีใครจมปักที่จะเล่นหลักร้อยอยู่ตลอดชีวิตหรอกนะครับนี่คือความจริงนะครับเขาก็พยายามจะให้ร้ายว่าคนเล่นพระมาด่าผมเนี่ยมาด่าผมว่าเหมือนผมไม่ใส่เหมือนผมไปดูถูกคนเล่นพระหลักร้อยโธ่ โธ่พี่มึงพูดอะไรของมึงกูไม่เคยดูถูกใครในชีวิตผมผมพูดเสมอว่า ในชีวิตของผมผมไม่เคยคิดดูถูกใครนะครับและผมไม่เคยเอาเปรียบใครนะครับนี่คือสไตล์ผมนะ ผมจะไม่ใช่แบบมันนะที่เที่ยวไปพูดแถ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 ด่าคนอื่นได้นะผมเห็นคลิปมันนะ ผมยังงงเลยมันด่าตัวเองทำไมวะ มันด่าทั้งหมดเนี่ยมันคือด่าตัวเองเลยนะ ก็ยังไม่เข้าใจเลยว่ามันมันอัดมันไลฟ์สดแล้วมันทำคลิปด่าตัวเองทำไมวะ คนก็ตัดลงมาคนก็หัวเราะเยาะมันคนไปด่ามันเป็นเอกฉันท์น่ะก็แบบ เฮ้ย ตอนแรกกูก็สงสัยมึงนะตอนหลังกูสมเพชว่ะ ไม่สงสารละสมเพชเลยกลายเป็นสมเพชมันจริงๆนะครับมันด่าตัวเองจริงผมงงมากเลย เมื่อเมื่อลองไปดูเนี่ยตอนนี้ในโซเชียลอ่ะถ้าพูดถึงเจ๊แถพิมพ์ว่าเจ๊แถมันขึ้นมาเต็มเลยนะ โอ้โห เจ๊แถเจ๊แถเนี่ยอันนี้จริงๆก็บอกว่างงเหมือนกันนะว่าทำไมชีวิตมันถึงได้แบบ ทำร้ายทุกคน จนกระทั่งทำร้ายตัวเอง
กลับมาแล้ว